ตอนนี้เชียงใหม่ก็ที่เที่ยวใน เชียงใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านกาแฟ อันนี้เราก็มาร้านที่กำลังฮิตๆกัน นะ แล้วก็เดี๋ยวมาถ่าย vlog กันเล็กน้อย โอเค
เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวมันเปลี่ยนเนาะการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนก็กลายเป็นแบบ เหมือนแบบเขามาเที่ยวร้านกาแฟเขาไม่ได้ไปเที่ยวปราสาทเขาไม่ได้เที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวดอยเลยเขาก็มา
ใช่ โอ้มิวสวยมากเลย
อ้าวครับ
อย่าปิ้น
นี่ดิอ่ะเกาะได้ มันเป็นการจำลองเอ่ออยู่บนกระสวยอวกาศ อ่ะโดยประมาณ พลูโต
อ่ะ
ไม่รู้จักเจ้าของนะแต่ร้านเขาสวยมากๆช่วงเย็นเราเขาเปิดไฟด้วย
ใช่ดูเลยมีแบบต้นหญ้าหางกระรอก
เดินได้
มาถึงปุ๊บก็มีจุดให้ถ่ายรูปเพียบเลย
อืม
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะ
เจ๋งอะ
เนี่ย
เดินไปเลย เดินเร็ว ช้าช้า โอเคเดินไปเลย อ่า อืมโอเค
เครื่องดื่มก็ราคาประมาณนี้ เดี๋ยวเออสั่ง black orange พี่กบสั่งช็อกโกแลตร้อน เป็นยังไงมั่ง คนเยอะไหม
คนเยอะมากเลย คงจะแบบ วันนี้เอ๊ะก็ไม่ใช่วันหยุดนะถ้าวันหยุดคนเยอะกว่านี้อีกเพราะว่าอ้าวของพี่เออร์ค่ะ
ใช่ บรรยากาศร้านดีเขาแบบทำเป็นทรงวงกลมอ่ะ คนแบบเดินวนรอบได้เลย
เป็นไงมั่ง
เป็นไงบ้าง คนเยอะดีแล้วก็ถ่ายรูปยากนิดหน่อย แต่ว่าบรรยากาศในร้านดีมากเลย
อืม
ก็เหมาะมา เที่ยวพักผ่อน
วันหยุดไม่ไม่น่าจะ work นะคิดว่า
ควรจะมาวันธรรมดา
วันธรรมดาเนี่ยวันที่แบบ
อันนี้เรามาวันธรรมดานะวันพฤหัส
วันที่เขาโดดงานมากันอย่างนี้แหละน่าจะโอเค
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าเราไปถ่ายรูปร้านคาเฟ่ไหนอีก เดี๋ยวเราจะพาไปไอเออร์ร็อกนะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้เล่นสเก็ตเลยว่ะไม่เป็นไร
วันนี้ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวค่อยถ่ายเล่นนิดนึงก็ได้
ใช่
เป็นไงมั่งวันนี้
เหนื่อยเหมือนกันขนาดมาเที่ยวคาเฟ่อยากถ่ายรูปแต่คนเยอะมากต้องหามุมแต่ว่าพอคนเยอะๆใช่ไหมเราก็ก๊อปมุมเขา
อ่า ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
ที่นี่คือ
พลูโตค่ะ
ซึ่งอยู่ด้านโน้น โอเค
ใช่
อ่ะไปกลับบ้านกัน
ไป
ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตต่อ
ใช่